ตาร์ทเครื่องด้วยนะสำหรับเกียร์สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามีของดีมาฝากค่ะ วันนี้ซื้อรถไถน้อยมาได้จ้ะเด้อซื้อรถไถน้อยมาอ่าโนเกียวก็เพิ่งมาส่งค่ะ ถอยใหม่ ป้ายแดงนะคะ ป้ายแดง ป้ายแดง <laughs> รถรถไถใหม่ป้ายแดงค่ะ ป้ายแดงทั้งหมดค่ะ ซื้อทั้งหมดยกยกยกเครื่องค่ะ ติดเครื่องให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ติดเครื่องให้ดูหน่อยได้ไหมคะ รถไถเครื่องยังไงไม่เป็นไรดูเครื่องเฉยๆ สตาร์ทเครื่องให้ดูหน่อยค่ะ อยากจะรู้ว่าสตาร์ทง่าย ๆนะคะ เขาบอกอ่าคนโนเกียวบอกว่าอ่าอันนั้นอ่าโบตันอ่าอะไรโบตันเขาเรียกอะไรปุ่มเหรอคะปุ่มเร่งเครื่องค่ะ ปุ่มปุ่มที่จะทำอ่าอ่าสตาร์ทรถไถแล้วก็อันนี้โช้คนะคะ อันนี้โช้คค่ะ แล้วก็ดึงอ่าอ่าเวลาดึงนะคะ เกียร์ดูให้หน่อยเกียร์ไม่เป็นไรใช่ไหมอ่าดึงง่ายๆค่ะ เวลานี้เขาทำอ่าอะไรนะคะสำหรับผู้หญิง Bunsom ถือกล้องด้วย แล้วก็จะดึงสตาร์ทเครื่องด้วยนะคะ ง่ายค่ะ ง่ายที่สุดอ่าที่เราซื้อรถไถมานะคะ บ้านเรามีรถไถอ่าหลายเครื่องหลายเว็บไถค่ะ แต่ว่าอันนี้อยากจะได้ใหม่เลยซื้อมาใหม่ แล้วก็เป็นอ่ารุ่นใหม่ค่ะอ่าสตาร์ทง่ายที่สุดเหมือนกับอ่าใช้อะไรนะ ใช้โบตันใช้ใช้เครื่องกดไฟเหมือนกับเครื่องกดไฟฟ้าเฉยๆค่ะ ตัดติดเครื่องง่าย แล้วก็เร่งเครื่องได้ดีนะคะ รถไถน่ารักค่ะรถไถเล็กสำหรับผู้หญิงค่ะสำหรับ Bunsom มียี่ห้อมิตซูบิชิแบบ <laughs> สามีบอกว่าให้ให้โชว์ไก่ยี่ห้อด้วย มิตซูบิชิกาแลนเหรอ <laughs> มิตซูบิชิเดินหน้าเหรอ
ไม่ใช่ใช่
เดิน เดินเดินหน้าคุณผู้ชมมันนี้เกียร์สองเกียร์สองค่ะ เกียร์สองอันนี้จะช้าหน่อยนะคะอันนี้จะช้าหน่อยวันนี้ไถที่บ้านค่ะ ไม่ใช่ไถที่สวนนะช้าหน่อยค่ะ มีสามระบบนะคะ มีสามระบบ โอเคตมปิดแล้วเด้อค่ะเด้อปิดแล้วค่ะปิดแล้ว